สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านเช่านะครับ บ้านเช่าที่ผมมาดูในครั้งนี้ก็ หลังจากที่ผู้เช่ารายสุดท้ายได้ย้ายออกไป เจ้าของบ้านก็ปิดบ้านไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วทำการปรับปรุงต่อเติมบ้านอีกหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ประกาศให้คนเช่าตามเดิมนะครับ แต่ผ่านมาเกือบสามเดือนแล้ว มีแต่คนมาดูเฉยๆแล้วก็ไปนะครับ ก็ไม่มีใคร สนใจที่จะเข้ามาอยู่ จนล่าสุด มีคนมาดูบ้านเช่าหลังนี้นะครับ แล้วถามกับเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านว่า บ้านนี้มีคนตายอยู่หรือเปล่า เคยมีคนตายไหม เจ้าของบ้านก็งงๆนะครับ ก็เลยบอกว่ามี บ้านนี้เพิ่งสร้างใหม่ได้เพียงสามปี ยังไม่เคยมี แล้วคนมาดูบ้านก็จากไป เจ้าของบ้านก็เลยมึนงงอยู่นานนะครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านหลังนี้ เข้ามาตอนแรกก็รู้สึกปวดหัว ไม่อยากอยู่ที่นี่ อยากกลับแล้ว <coughs> ก็เลยลองเพ่งจิตดูว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไร ปรากฏว่ามีวิญญาณสัมภเวสี เข้ามาอยู่ในบ้านหลายสิบตัว ก็น่าจะน่าจะสักประมาณ สามสี่สิบ ตัวได้นะครับ ส่วนมากจะอยู่บริเวณบ้าน ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ ที่มีอยู่ในบ้านก็แค่ห้องครัวห้องเดียว อยู่กัน สามสี่ ตัว ผมก็เลยแจ้งเจ้าของบ้านไป หลังจากอธิบายให้เจ้าของบ้านเสร็จ ผมก็ให้เจ้าของบ้านไปเปิดหน้าต่างทุกบาน เพื่อให้ลมเข้าและให้อากาศถ่ายเทสะดวก เพราะเจ้าของบ้านปิดบ้านทั้งหมด จนเหม็นเป็นกลิ่นอับ สัมภเวสีมันจะอยู่ไม่ได้ เมื่อมีการถ่ายเทของอากาศ และถ้าในบ้านมีกลิ่นไอของคน มันก็จะอยู่ไม่ได้เช่นกัน จากนั้นผมก็พูดนำบทสวด นะโมตัสสะ ต่อด้วยอิติปิโส และแผ่เมตตาโดยให้เจ้าของบ้านพูดตาม แล้วก็ให้เจ้าของบ้าน พูดตามผมว่า ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องในบ้านหลังนี้ ให้ออกจากบ้านไปให้หมด นี่เป็นคำสั่งของเจ้าของบ้าน พอเจ้าของบ้านพูดพูดจบ ก็มีวิญญาณของสัมภเวสีตัวหนึ่ง เข้ามาเชื่อมต่อกับจิตผม รูปร่างอ้วนๆ ใส่เสื้อกันหนาวสีเหลืองกางเกงยีนขายาว ยกมือชี้หน้าผมแล้วออกจากบ้านไป ผมก็เลยรู้รู้ว่า <coughs> สัมภเวสีตัวนี้มันเป็นหัวโจก ในการพาสัมภเวสีตัวอื่นเข้ามาในบ้านหลังนี้ มันรู้ว่าถ้าผมเห็นมัน มันจะโดนไล่ออกไป มันจึงเล่นงานผม โดยการทำให้ปวดหัว สังเกตดูนะครับ <coughs> อ่า บริเวณบ้านแห่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังบ้านนะครับ ข้างหลังจะเป็นซอยตัน แล้ว พื้นที่รอบๆบ้านก็จะเป็นป่านะครับ จะเป็นป่าทั้งหมด อ่า จนถึงปากซอยนะครับ พวกสัมภเวสีมันจะชอบอยู่ในป่าป่าเงี้ยครับ ความสูงประมาณหนึ่งเมตร นี่ ถ้า ถ้ามีความสูงประมาณหนึ่งเมตร พวกมันจะสุมอยู่กันได้หมดนะครับ ถ้าเราถางให้มันเป็นพื้นที่โล่ง ถางให้มันเป็นพื้นที่โล่งครับ เหมือนอย่าง อย่างตรงนี้ อ่า พวกมันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ตรง ตรงจุดนี้นะครับ ที่ ที่อ้วนเสื้อเหลืองของเราอยู่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมมาเนี่ย เขา เขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ส่องชอบส่องดูในบ้านนะ ว่ามีคนอยู่ไหม ถ้าไม่มีคนอยู่นานๆ มันก็จะหาพวกเข้าไปบุกในบ้าน พอผมไล่ออกมาเสร็จปุ๊บ นะ วัน วันนี้มาดูครับ มาดูมีคนจะมาขอเช่าบ้าน ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งตั้งแต่ไล่พวก พวกมันไป ก็วันนี้มีคนมาเช่าละ แล้วผมก็มาตามหามัน มาตามหาพี่อ้วนเสื้อเหลือง ปรากฏว่าแกไปอยู่ตรงแถวปากซอย ปากซอยฝั่งนู้น ก็ไกลจากนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ <coughs> แล้วหลายๆคนสงสัยนะครับ สงสัยว่าบ้านทุกหลังก็มีเจ้าที่ แต่ทำไมพวกสัมภเวสีถึงเข้ามาอยู่ได้นะครับ คำตอบคือ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ถ้าเจ้าที่มีฤทธิ์มากกว่า สัมภเวสีมันก็สู้ไม่ได้ครับ มันก็เข้าไม่ได้ <coughs> แต่ในเคสนี้เนี่ย พี่อ้วนเสื้อเหลืองเนี่ย มันพาพวกมาหลายสิบตัว เจ้าที่ในบ้านก็เลยต้องยอมครับ แล้วก็เจ้าที่ส่วนมากเขาจะต่อรองครับ ต่อ ต่อรองว่า อ่า ห้ามเข้ามาในห้องนอนนะ ห้ามเข้าโถงบ้านนะ มันก็เลยตั้งแก๊งกันอยู่ในห้องครัวประมาณ สามสี่ ตัว แต่ตัวอื่นๆเขาก็เกรงใจนะครับ เขาก็อยู่บริเวณในบ้านครับ แต่ไม่ได้เข้าไปในบ้าน <coughs> ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่มีบ้านที่ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเททุกห้อง แล้วทำความสะอาดทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ก็ได้นะครับ ดีกว่าปิดบ้านไว้ทั้งหมดไม่ให้ฝุ่นเข้า แต่มีสัมภเวสีเข้ามาอยู่ในบ้านแทน ฝุ่นกับผีจะเลือกเอาอะไร ที่จะให้เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าบ้านมีสัมภเวสีหรือเปล่า ก็ให้ทำตามที่ผมบอกนะครับ ท่องนะโมสามจบ สวดอิติปิโสหนึ่งจบ แล้วก็บทท่องบทสวดแผ่เมตตา แล้วพูดว่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ ให้ออกจากบ้านนี้ไปให้หมด นี่คือคำสั่งของเจ้าของบ้าน ให้ท่องแบบนี้ทุกๆหนึ่งเดือนที่กลับมาบ้านก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามที่อยากจะถาม สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ